สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ หลังจากที่พักเที่ยงกับปิ๊กกลับมาบ้านให้น้อยเนาะนะครับ มากินข้าวบ้าน <laughs> แล้วก็มาดูไก่ด้วยนะครับ ชื่นใจนะนี่ไก่หนุ่มๆนะครับ น่าจะใหญ่อยู่นะ น่าจะสูงอยู่นะครับ ไก่หนุ่มๆนี่นะครับ กับพักเที่ยงเนาะนะครับ โชคดีนะครับ ช่วงนี้ร้อนย่ำมาโรงเรียนเนี่ยมาเรียนหนังสือแต่ยังมีโอกาสแวะมาดูไก่ได้อยู่นะครับ พักเที่ยงนี่นะครับ เติบโตขึ้นแล้วนะครับ ไก่หนุ่มๆเนาะครับ มันไล่ไก่แม่ผมก็เลยจับมันไว้นี่เนาะนี่นะครับ เห็นแล้วอีกก็สบายใจแล้วเนาะนะครับ คนรักรักไก่เขาให้รักกันห้ามโกงกันเนาะห้ามหลอกลวงกัน เห็นนะครับครับผม คลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ก็คลิปสั้นๆเนาะนี่ก็เอาย่างให้ไก่ด้วยนะครับนะครับคลิปสั้นๆให้ดูนะครับอีกก็สบายใจละครับผมคลิปนี้ก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม